สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วทั้งข้าวนาปีนาปรังนะคะแต่ละจังหวัดนะเป็นราคากลางก่อนอื่นมามีต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar นะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านนี้เลยนะคะบอกว่าขายข้าวเจ้าหอมมะลิมาเมื่อวานนะคะกิโลละสิบห้าบาทสิบสตางค์นะชัยภูมิค่ะทุกคนค่ะนะจังหวัดชัยภูมิเออนั่นคือตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วค่ะทุกคนค่ะแต่บ้านของมามีที่ขายไปที่มามีขายเองวันก่อนทุกคนย้อนไปชมคลิปได้นะขายไปราคาละกิโลละสิบสี่บาทสามสิบสามสตางค์นะคะถือว่าชัยภูมินี่ราคาสูงขึ้นมาเนาะเออมาค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันค่ะสำหรับวันนี้รายการแรกค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทจังหวัดพิจิตร เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทจังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดพิษณุโลก เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดสุโขทัย เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทจังหวัดชัยนาท เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทจังหวัดอุทัยธานี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทจังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทจังหวัดปทุมธานี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทจังหวัดนครปฐม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทจังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทจังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งห มื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท รายการต่อมาค่ะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปลังค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รายการนี้ขยับตัวดีมากนะคะช่วงเดือนนี้เนาะอ่าจังหวัดแรกค่ะจังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม แปดพันหกร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครพนม เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่น บาท และจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะข้อมูลประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ